สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับการลงบอสใหม่นะ Abyss Nexus นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วก็เข้าวงมาเลย ตามผมมาเลยครับ เข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้ยิงบอสไปเรื่อยๆนะครับ ยิงบอสไปเรื่อยๆนะ ให้สังเกตนะครับ แถบสีส้มด้านล่างถึงตัว A นะครับ ให้หยุดนะ
ตัว A นะตัว A นะระวังนะ
ให้หยุดยิงนะครับอ่าพอถึงตรง A ปุ๊บให้หยุดยิงนะครับ
พอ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 
จังหวะนี้ก็พันยาไปก่อนนะครับ reload กระสุนไปให้พร้อมนะครับ นะ เราก็จะรอ
นะ
skill บอสที่ปล่อยลูกสีเขียวออกมานะครับ
ใช่ใช่หัวแรงสุด
พอลูกสีเขียวมาปุ๊บเนี่ยก็ให้เราทำการยิง มันก็จะตกมาเป็นพื้นสีเขียวนะครับ เราก็ไปเหยียบพื้นสีเขียวเพื่อให้เปลี่ยนลูกแก้วที่วนอยู่รอบตัวเราเนี่ยให้เป็นสีเขียวนะครับ
เขียวครับยิงเขียวยิงเขียว
อันนี้ครับพอยิงลูกแก้วเสร็จปุ๊บก็ไปเหยียบพื้นสีเขียวนะครับ เพื่อให้ลูกแก้วที่วนรอบตัวเราเนี่ยกลายเป็นสีเขียว
เอ๊
หลังจากนั้นก็เริ่มยิงบอสครับ
ยิงบอสยิงบอสเราเรา
ยิงบอสไปเรื่อยๆแล้วก็
warp เปิดนะเรา warp เปิดเราตรงกลางเราตรงกลาง warp จะเปิดแล้ว
ให้สังเกตนะครับถึงตัว S นะถึงตัว S warp จะเปิดนะครับ ก็นับหนึ่ง
นะหนึ่งสองสาม
สองสามนะให้จังหวะกันนะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ให้วิ่งออกด้านข้างนะครับ เราก็วิ่งเข้าตรงสุดด้านในเลยนะสำหรับคนที่เป็นหมอนะครับสำหรับ damage ก็ให้ยิงตัวที่เป็นตัวสีม่วงก่อน
เดินเข้ามาเดินเข้ามาฮิวเดินเข้ามาสุดเลยเนี่ยสุดตรงเอยืนอ่ะ
นะครับ นะครับ หมอก็ไปยืนตรงตรงด้านในเลยนะแล้วก็พยายาม
สวย
heal damage ไว้นะครับ นั้นก็เคลียร์มอน โดยการเคลียร์มอนเนี่ยจะต้องเคลียร์แข่งกับเวลานะ เห็นเวลาด้านบนไหมครับ ตรงเนี้ยจะต้องออกไปข้างนอกเนี่ย ถ้าให้ดีเนี่ยไม่ควร
หิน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 
จะต่ำกว่า ยี่สิบห้า วินะครับ ให้ดีคือเป็นสามสิบ
ออกครับออกรอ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 
นะครับ ออกมาปุ๊บเราก็รอ
เขียวยังไม่มา
บอสใช้ skill นะครับ
เนี่ยเนี่ยมาละ
อันนี้ก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ก็พยายามฮิวตัวเองไปก่อนอันนี้พอบอสใช้ skill ปุ๊บก็เหมือนเดิมครับ
เขียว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 
ยิงลูกสีเขียวนะครับ พื้นสีเขียวก็จะปรากฏออกมา เราก็ไปเหยียบพื้นสีเขียวครับ เพื่อให้ลูกแก้วที่วนรอบตัวเรากลายเป็นสีเขียวนะ
โอ้โหโคตรปิ่ม ยิงถึงอียิงถึงอียิงถึงอี
หลังจากนั้นก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ จนถึงใกล้ๆตัว E นะครับ ใกล้ๆตัว E นะครับ ก็ให้ไปยิงคริสตัล หินที่มันขวางทางอยู่ด้านขวามือนะ เนี่ยครับ ตรงนี้
หิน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 
ก็ยิงปุ๊บพอยิงแตกปุ๊บก็จะไป phase ถัดไปนะครับ ให้วิ่งชิดขวานะครับ เพราะจะตกไปทางด้านซ้ายได้นะ ถ้าด้านซ้ายก็จะตกไปนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็เป็นการยิงบอสฟรีครับ ก็รีบทำ damage นะครับ ตรงนี้ก็ทำ damage ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะครับ ถ้าเรายิงไม่ทันบอสมันกดจับก็จะทุบพื้นที่เรายืนแตกเราก็ตกลงไปตายนะ อันนี้ก็รีบทำ damage นะครับ เหมือนเดิมครับ ยิงไปจนแถบสีส้มด้านล่างเนี่ยไปจนถึงตัว A นะครับ ทำอย่างเงี้ยวนไปในทุกๆ phase นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอน phase สุดท้ายครับ phase สุดท้ายเนี่ย เราต้องรีบทำ damage ให้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าบอสเนี่ย
เนี่ยเต็ม max เลยตรงเนี้ย โอ้แล้วกิ้งไปด้วย
มันจะมาทุบพื้นแล้วแล้วเราจะไม่มีทางเดินต่อแล้วนะครับ
ปุ่มรวมครับเพื่อน
เพราะฉะนั้นตรงนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ ใส่ให้หมดเลย เปิดโดนนะเปิดโดนเปิดป้อมเปิดอะไรได้ทุกอย่างนะครับใส่เต็ม steam นะครับ
เต็ม max อันเนี้ยเต็ม max เดี๋ยวผมปาแท็บก่อนให้ทันทันชาร์จ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะยิงทันหรือเปล่า ตรงนี้เป็น wave สุดท้ายแล้วนะ
ชาร์จได้เลยชาร์จได้เลย เลยติดเลย เต็ม max ไปเต็ม max ไป full power ครับ full power ไป
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เคลียร์ได้ก่อนที่บอสจะทุบพื้นนะ ก็ จบบอส Abyss Nexus ไปนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ
เคลียร์นะ
ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ผมไม่เอา
เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน
โอ้ย
สวัสดีครับ ขอให้สนุกกับการลงบอสใหม่ครับ